ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่ไหมเนี่ยเงินฝากธนาคารที่มีภาระค้ำประกันเนี่ย
เพิ่มขึ้นมาใหม่ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ชื่อนี้เราจะเจอกันในธุรกิจรับเหมา นะคะ
นี่เยอะอ๋อสินทรัพย์นะสินทรัพย์
เงิน ไม่ใช่ไม่ได้ รับเหมากับโรงงาน พวก มีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ หรือพวกกลุ่มรับเหมา เงินฝากธนาคารที่มีภาระค้ำประกันมันคือเงินฝากประจำ เงินฝากประจำแล้วเอาไปค้ำประกันค่ะ เพราะฉะนั้นผังบัญชีเราต่อไปเราต้องวางระบบละว่าผังบัญชีเราก็จะเขียนว่าเงินฝากประจำ3 เดือน เงินฝากประจำ1 ปี เงินฝากประจำ3 ปี ถ้าเงินฝากประจำสมมติ3 ปี แล้วเอาไปค้ำประกันไฟฟ้าโรงงานหม้อแปลงไฟฟ้าโรงงาน ถ้าเอาไปค้ำประกันไว้ต้องเอามาใส่ชื่อนี้เลยค่ะ จัดประเภทตอนกรุ๊ปงบนะ เงินฝากธนาคารที่มีภาระค้ำประกัน ชื่อใหม่ เพิ่มขึ้นมา
อันนี้เพิ่มนะครับ
หรือเอาเงินฝากประจำนะคะ ในธุรกิจรับเหมาเนาะเขาเอาไปทำอะไรคะ เงินฝากประจำของธุรกิจรับเหมา เอาไปค้ำประกันแบงก์การันตีหรือสัญญางาน อย่างนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เงินฝากประจำของเขาเนี่ยที่เราเห็นอยู่ปกติเขาจะไม่ได้เอามาไว้แบบฝากเพื่อกินดอกเบี้ย ฝากเพื่อค้ำนู่นค้ำนี่มากกว่านะคะ เราต้องเอามาใส่ตรงนี้แล้วเปิดเผยไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงินด้วยนะ ว่าค้ำประกันอะไร